สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อหลากสีอีกตัวหนึ่งค่ะ ทีนี้บุภาเห็นแล้วก็ชอบค่ะชอบ บุภาก็มีไหมเศษไหมเป็นไหมพรมนะคะ เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็หลายสี ก็เลยจะมาทำแบบเหมือนของนางแบบเนี่ยค่ะ แต่ว่าของบุภาจะทำเป็นเสื้อนะคะ จะทำเป็นเสื้อไม่ได้เป็นชุดกระโปรงนะ ของเขาเนี่ยเป็นชุดกระโปรง แต่ของบุภาได้ทำเป็นเสื้อค่ะ เป็นเสื้อ ทำออกมาแล้วก็สวยดี แต่อันนี้เขาจะตรงที่ต่อกันนะคะ เหมือนว่าทำเป็นชิ้นๆแล้วก็มาต่อ ด้วยไหมสีขาวค่ะ ไหมสีขาวเนี่ยเอามาเย็บร้อยต่อ หรือจะมาถักต่อก็ได้ค่ะ ทีนี้ของบุภา จะมาสอนวิธีทำดอกให้นิดนึงค่ะ เวลาต่อให้ต่อแนวเอียงไปแนวเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะต่อแนวนี้นะ ให้สังเกตลายมันจะเอียงขึ้นนะ ลายจะเอียง เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นแบบนะ เป็นต้นแบบ แต่ว่าเขาเป็นคอปาดค่ะ ของบุภาก็จะทำเป็นคอปาดเหมือนกัน แต่ว่าจะทำเป็นเสื้อ เป็นตัวเสื้อนะคะ ก็คือชายไม่อยากว่าเป็นเสื้อใส่เล่น เป็นเสื้อใส่เล่น สีๆนะ สีๆตัวหลวมๆอย่างเงี้ยค่ะ บุภาใช้ไหมพรมถักออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักลายกันค่ะ ตัวนี้จะเป็น pattern นะคะ เป็น pattern นะ อันนี้จะได้มาจาก Facebook ค่ะ ตัวนี้คือ pattern เขาก็คือทำมาเนี่ย ก็คือ 1 2 3 4 รอบ แต่เราก็อยู่ที่ว่าเราจะเอากี่รอบนะ แต่ว่าของบุภาใช้ 7 รอบค่ะ จับตามไหมพรมเนี่ย เพราะบุภาต้องการให้มันดอกใหญ่ ดอกใหญ่ อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ตัว pattern ลายเนาะ pattern ลาย แต่ว่าบุภาจะมาถักเป็นตัวอย่างให้นิดนึงค่ะ เป็นตัวอย่างให้นิดนึง ให้นิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะ อันนี้บุภาใช้ไหมพรมถักนะคะ ทีนี้ว่ารีด อันนี้ รีดออกมาแล้วค่ะ ก็ดูสวยอยู่นะ ทีนี้สี่ดอกนี่กว้างอยู่นะคะ ดอกหนึ่ง เพราะว่าบุภาเอาไหมใน7รอบ แขนมันก็จะเป็นแขนตกค่ะ ตรงคอเสื้อตรงปาดนี้บุภาใช้2ดอก ใช้2ดอกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บขอบนะ แล้วก็ตรงอีกดอกหนึ่งเป็นแขน แขนก็จะมาเป็นประมาณแขนตกลงนิดนึง บุภาใช้ความกว้าง4ดอกค่ะ รวมแขนด้วยนะ ความยาวก็4ดอกเหมือนกันค่ะ ใช้4ดอก กว้างยาว4ดอกเนาะ ทีนี้ตรงเก็บ ที่ต่อกันเนี่ยค่ะ บุภาใช้สีขาวถักต่อกัน ถักอย่างเงี้ยค่ะ ใช้3โซ่เนี่ย ใช้3โซ่แล้วก็ต่อนะ พอรีดมาก็เป็นแนวอยู่ค่ะ แต่ว่าบุภาจะมาเก็บอีกทีหนึ่งค่ะ เก็บให้มันเป็นแนวชัดๆอีกทีหนึ่ง ตรงสีขาวมาตัดเนี่ยนะ เดี๋ยวมาดู วิธีขึ้นลายกันค่ะเผื่อท่านผู้ชมอยากจะถักตัวนี้ถ้าใคร ใช้ไหม summer จะสวยมากเลยนะคะไหม summer เนาะ ใช้ไหม summer ถักค่ะ แต่ทีนี้ว่า ของบุผาเนี่ยก็คือ ก็จะใช้ไหมพรมค่ะใช้ไหมพรมเพราะว่าไหมพรมบุผามีหลากสี เนาะ หาเข็มมาวางไว้แล้วหล่นไปไหน <laughs> ทีนี้เดี๋ยวจะมาถักลายให้ดูค่ะ บุผาใช้เข็มเบอร์1เดี๋ยวนะตะกี้หาแวบๆอยู่ หายไปไหนแล้ว เข็มถักใช้เบอร์3นะคะใช้เบอร์3เนาะใช้เบอร์3เดี๋ยวถักให้ดูเป็นตัวอย่างขึ้นต้นเป็นตัวอย่างนิดนึงเนี่ยค่ะไหมพรมเส้นเล็กค่ะไหมพรมเส้นเล็กเนี่ยค่ะ เส้นประมาณนี้พอรีดแล้วก็จะเรียบค่ะ อ๋อเจอแล้ว เข็มบุพาใช้เข็มเล็กหน่อยนะคะเบอร์ 1.5 นะเพราะต้องการให้ดอก มันชิดกันนิดนึงค่ะ ตรงขึ้นต้นนี้บุพาใช้6โซ่นะคะใช้6โซ่เนาะ แต่ตามแบบเขาใช้7นะใช้7ใช้7โซ่ตามแพทเทิร์นเขาค่ะใช้7โซ่7โซ่เสร็จแล้วก็ขึ้นด้วย โซ่นะคะนี่1 2 3 4 5 6โซ่ค่ะ ขึ้นโซ่มา6โซ่นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มนะ พันหัวเข็ม1ครั้ง เป็นหลักนะคะ1หลัก2หลัก3หลัก นะคะ3หลัก แล้วก็ ตรงนี้4โซ่ค่ะ ตรงมุมค่ะ4โซ่ อันนี้รอบแรกนะแล้วก็3หลัก1 2 3แล้วก็1 2 3 3โซ่ค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง โทษทีค่ะ แล้วก็6โซ่นะคะ เนี่ยค่ะ6โซ่ แล้วก็ตรงนี้ก็3หลัก มันจะทำแตกออกไปอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเอากี่รอบนะ นะคะ พอจะอัดคลิปแล้วก็จะจาม <laughs> พอเริ่มอัดคลิปนี้จะจามทันทีเลย คันจมูกขึ้นมาเลย แพ้อากาศค่ะ อันนี้2โซ่นะคะ2โซ่ 2โซ่แล้วก็ อันนี้3หลัก 3หลักนะ ตรงจุดกลางนี้ใช้4โซ่ค่ะ ตรงนี้นะ ใช้4โซ่ อยู่ที่ว่าจะเอากี่รอบนะ ใช้3หลักนะคะ3หลัก เป็น2โซ่ แล้วก็3หลัก ผ่านหัวเข็ม1ครั้ง3โซ่ค่ะ แล้วก็ ผ่านหัวเข็ม1ครั้ง อันนี้เป็นหลักที่เราจะขึ้นนะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ได้ลักษณะ ขออนุญาตแป๊บนึง รอบต่อไปเราก็เนี่ยค่ะพลิกกลับมาแล้วก็6โซ่ มันจะถักกลับไปกลับมานะ แต่ของบุพาใช้ถึง7รอบเพราะว่าต้องการดอกมันใหญ่ค่ะ ต้องการที่เป็นดอกใหญ่ๆคือเอาแนวคิดของเขามานะ แบบของเขาแต่แบบของเขาสวยนะ เขาใช้ไหมน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าไหมพรมหรือเปล่าอันนี้2โซ่ ใช้ไหมอินโดก็ได้ค่ะไหมเส้นใหญ่หน่อยก็จะสวยนะ เป็นชุด เดทอะ ประมาณว่าถักแล้วเศษไหมอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเศษไหมเยอะเราก็มาทำ เหมือนของบุพาในเศษไหมพรม ที่กองอยู่ในกองนี้ค่ะเป็นเศษไหมทั้งนั้นเลย พอเราถักมันจะเหลือเศษ นี่นะคะ ตรงนี้ขึ้น4เสมอ4โซ่เสมอเนี่ยค่ะ ใช้เข็มหัวเล็กอันนี้เข็ม 1.5 เพื่อต้องการให้หลักมันแน่นค่ะให้หลักมันแน่น2โซ่นะคะเว้นระหว่างหลักใน2โซ่ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็ถักขึ้นไปขึ้นไปแบบนี้ เดี๋ยวบุภาถักขึ้นไปอีกรอบหนึ่งจะถักอีกฝั่งหนึ่งให้ดูที่ประกบ อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ตามแบบไม่แน่ใจว่าเขาทำแบบนี้หรือเปล่านะแต่บุภาทำตามความเข้าใจ นี่นะคะ 1 2 3นี่นะคะ พลิกกลับมาแล้วก็6โซ่ แล้วก็3หลัก แล้วก็2โซ่ รีดออกมาสวยอยู่ค่ะ อาจจะมองภาพรวมนะมองภาพรวม เดี๋ยวถ้าบุภาถักเสร็จแล้วใส่ จะใส่มาลงเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งค่ะ แต่คาดว่าจะเสร็จเร็วอยู่เพราะเป็นไหมพรมเนาะ เป็นไหมพรมน่าจะถักเดียวๆ ที่เราเว้น2โซ่นะคะทำให้ไม่ร้อนหรอกมันก็จะไม่หนาเกินไปนะเพราะเราเว้น2โซ่เนาะ ตรงนี้ใช้4โซ่ตลอด นี่2โซ่3หลัก เห็นสีมันสดดีค่ะ <laughs> ชอบสีอะไรที่สดๆก็เอาไว้ใส่ทำแบบตัวไม่ได้ยาวมากค่ะไว้ใส่แบบหลวมๆ ใส่พอดีบุภามีซื้อกระโปรงยีนมาไว้ค่ะ ก็บุภาว่ามันสีสดๆดี ใส่ไปหาหมอ <laughs> ไปโรงพยาบาลบ่อย ก็ใส่เวลาไปไหนๆนะ เวลาออกข้างนอกคือไปหาหมอค่ะบุภา ไปห้างก็แทบไม่ได้ไปไปหาหมอเสร็จถึงจะมาแวะซื้อของที่ห้างนิดนึงแค่นั้นเอง อายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยอยากไปไหนเนาะ อันนี้3โซ่แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ลักษณะนี้ นี่นะ อยู่ที่ว่าเราจะเอากี่รอบนะคะ6อันนี้6 อันนี้บุภาถักให้เป็นตัวอย่างฝั่งนี้หน่อยหนึ่งนะคะแต่จะขึ้นไม่ไปครบนะเดี๋ยวทีนี้บุภาจะ ถักอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะประกบกันนะคะ แต่ท่านผู้ชมไม่ทำแบบบุภาก็ได้นะ ทำทีละดอกแล้วค่อยมาต่อกันก็ได้ แต่อันนี้บุภา จะ ทำอีกซีกหนึ่ง จากดอกตรงนี้ไปเลย นี่บุภาไม่ขึ้นไปถึง7รอบนะเดี๋ยวเอารอบนี้ แล้วก็มาต่ออีกฝั่งหนึ่งให้ดู อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าจะเอากี่รอบนะขึ้นอยู่กับไหมค่ะว่าจะเอาไหมอะไรถัก เพราะตามตัวอย่างเขาแค่ประมาณ5รอบนะดอกหนึ่งอะ เขาไม่ทำดอกใหญ่มาก ตามของนางแบบค่ะ บุภาว่ามันสวยดีอะ ชอบ <laughs> คือแบบเขาเก๋ดี อันนี้แนะนำว่าถักให้ทีละดอกเสร็จก่อนนะคะแล้วก็ ใช้เข็มร้อยก็ได้ค่ะเข็มมาร้อยเอาก็ได้ ทำให้เสร็จก่อน อันนี้ตรงขอบมันที่บุภาต่อเป็นผืนนะบุภาทำ มาเป็นตัวอย่างค่ะแต่ว่าบุภาจะเก็บพอเสร็จเป็นตัวแล้วบุภาจะเก็บสีขาวอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้เว้นสองโซ่ระหว่าง หลัก เว้น3นะคะ3โซ่นะแล้วก็มาหลัก อันนี้บุภาให้ดูแบบนี้กันนะคะพอเราอันนี้เราก็จะดึงแบบนี้มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะพอดึงก็จะเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมออกมา ทีนี้ อันนี้บุภาพอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวบุภาจะมาถักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมจะใช้แบบของบุภาก็ได้หรือจะมาต่อทีหลังก็ได้แต่ว่าบุภาว่ามันน่าจะ ทำตรงนี้ไปเลยอ่ะ อันนี้สีขาว นี่นะคะ ฝั่งนี้บุปผาจะเอาสีขาวนะ สีขาวอาจจะสีซีดนิดนึงก็ไม่เป็นไร ผูกเลยค่ะ อันนี้จะทำอีกฝั่งหนึ่งนะ ผูกตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 ฝั่งนี้บุปผาเอา6โซ่นะ6โซ่แล้วก็มาเกี่ยวนี้ นะคะ6โซ่มาเกี่ยวนี่นะ แล้วก็3โซ่ 3โซ่มาเกี่ยวตรงนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็หมุนกลับ ใช้3โซ่ค่ะ3โซ่ ทำหลัก3หลัก1 2 3 4นี่3หลัก แล้วก็3โซ่ค่ะ3โซ่แล้วก็มาเป็นหลัก พอมาเป็นหลักตรงนี้ก็มาเกี่ยวนี่นะคะเนี่ยค่ะ เกี่ยวแบบนี้ นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้ เราทับชนกันทีนี้ก็มา3หลัก1 2 3มาเกี่ยวตรงนี้นี่นะคะ เกี่ยวแบบนี้นะ ให้มันชิดกัน แล้วก็ หมุนกลับมา3โซ่ค่ะ แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้หลัก เราถักอีกฝั่งหนึ่งให้มันครบ ตามของเราให้เรียบร้อยนะคะว่าเราจะเอากี่รอบนะอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ แล้วก็มาทำฝั่งนี้ อันนี้สองโซ่ แล้วก็1 2 3 4 3หลัก ตรงนี้2โซ่2โซ่แล้วก็มาตรงนี้3หลัก แล้วก็3โซ่ แล้วก็หลัก พอหลักเราก็มาเกี่ยวตรงนี้นี่นะคะ เกี่ยวนี้แล้วก็ขึ้นไป3โซ่ มาเกี่ยวนี้ หมุนกลับ3โซ่ แล้วก็2โซ่ ใครมีเศษใหม่นะเอามาทำนะ สีไม่อาจจะไม่ตรงตามของเขาก็ได้ค่ะเป็นสีสลับกันไป บุภาว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุก็ใส่ได้นะคะไม่เป็นไรหรอกเราอยากใส่เราก็ใส่ <laughs> บางทีบุภาใส่เสื้อผ้าบุภาก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นเขาจะว่ายังไงนะ ก็อยากใส่ก็ใส่ค่ะ คือไม่ใช่ว่าเราสูงอายุแล้วเราจะแบบ นะแต่งตัวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ นิดนึงค่ะ เราก็ใส่ได้เนาะใส่ได้ สีสันอะไรพวกนี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะใส่ได้ อยากใส่อะไรก็ใส่ อันนี้เราใส่ให้เราดูแบบโอเคนะเราดูดีนะคนอื่นจะมองดูดีก็ดีไปถ้าเขามอง ดูไม่ดีก็ไม่เป็นไร เพราะอันนี้เราใส่ให้ตัวเรามองนะใส่ให้ตัวเรามอง บุภาก็จะใช้วิธีนี้นะ ถึงใกล้จะ60บุภาก็อยากจะแต่งยังไงก็ใส่ไป นะคะนี่เราก็เกี่ยว เดี๋ยวบุภาทำจนรอบให้ครบก่อนนะ จะได้เห็นว่ามัน เป็นลักษณะยังไง คือเราไม่ต้องมาเย็บใส่ค่ะ คือเราถักให้มันต่อกันไปเลยอ่ะบุภาว่ามันก็ตามแบบของบุภาว่ามันก็ดูโอเคอยู่นะ ก็ดูได้อยู่นะคะ ดูไม่น่าเกลียดนะ ไหมพรมอาจจะดูร้อนหน่อยนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมแนะนำไปใช้ไหมซัมเมอร์นะคะ ใส่ไหมซัมเมอร์ ถักหรือว่าเป็นไหมอะไรอะ ไหมซัมเมอร์เส้นอ้วนที่เขาบอก คือประมาณ ไหมอินโดอะ อันนั้นมันจะเป็นไหมเส้นใหญ่ เอามาถักก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้ไหมซัมเมอร์ถักไหวก็จะสวยกว่านะ บ้านเรามันใส่ได้ทุกฤดูเนาะ ทั้งฤดูร้อนทั้งฤดูอะไรมันได้อะ แต่ถ้าไหมพรมนี่ก็คือต้อง ประมาณในห้องแอร์ เผอิญบุภาก็ทำงานในห้องแอร์ค่ะ ก็เลย แล้วก็ถักแล้วมันเสร็จไว <laughs> เห็นผลลัพธ์ไว ก็เลยใช้ไหมพรม แล้วก็มีไหมพรมเศษไหมค้างอยู่เยอะค่ะ ก็เลยเอามาทำ ไว้ใส่เล่นๆ อันนี้3โซ่ อนาคตก็จะขายอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขาย นี่นะคะ ก็เกี่ยว สมมตินี้เป็นรอบสุดท้ายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวผมพัดถักให้ชนรอบก่อน จะได้ให้เห็นดอกมันเนาะ เนี่ยค่ะ เราถักเกาะอย่างเงี้ยนะ เว้น2คือถ้าใช้เข็มหัวเล็กนะคะ มันจะไม่ย้วยมากเวลาไปรีด แต่ไหมพรมเนี่ยเวลารีดมันย้วยนะ มันย้วย ไหมซัมเมอร์เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ไหมพรมนี่ย้วยเยอะค่ะ ตอนถักดูดอกไม่ใหญ่ แต่พอไปรีดใหญ่ เนี่ยถักไล่ไป2โซ่3หลัก ตรงมุมก็ใส่4โซ่ จะดูไวนิดนึงนะคะ เพราะแบบนี้มันไม่มีอะไรนะ ผัดถักให้เสร็จไม่ได้ตัดต่อค่ะ ยังไม่สะดวกตัดต่อนะหลายท่าน <laughs> ก็จะว่าเอ๊ะทำไมถึงทำไม่เสร็จ ประมาณเสื้อของบุภาก็จะเป็นประมาณเอาลาย มาสอนถักลาย แล้วก็เอาแบบเสื้อมาให้ดู แล้วก็สอนถักลายประมาณนั้นค่ะ แบบเสื้อไม่ซ้ำกันเนาะที่เอามา แบบเสื้อใหม่ๆ แล้วก็สอนถักตัวอย่างลาย ถ้าท่านผู้ชมทำเป็นตัวหนึ่งแล้วค่ะ มันจะทำได้เสื้อ ถ้าเสร็จตัวหนึ่งแล้วนะเราจะรู้แล้วแหละว่าเราใส่ประมาณไหน ของบุพาถักมาเป็น100ตัวแล้วก็ยังมี ถักแล้วลื้อแล้วถักอยู่นะคะบางทีแขนไม่พอดีตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไร ก็มีที่ไม่สวยนะ ไม่ใช่ถักออกมาแล้วจะ ดีทุกตัวนะคะก็มีบางตัวนะที่กะ เพราะส่วนใหญ่บุพาได้แบบเสื้อมามันไม่มีแพทเทิร์นนะ แล้วที่แพทเทิร์นเขานั่นน่ะก็เป็นไซส์เล็กๆนะไม่ใช่ไซส์บุพาบุพานี่ก็ เพราะเป็นคนตัวใหญ่ ถ้าใส่เสื้อผ้าผู้หญิงก็ไซส์44ถึง46ผู้หญิงนะ XXL อ่ะ ถ้าเป็นไซส์ปกติที่แบบเสื้อยืดก็เป็น XL ซึ่งตัวใหญ่ อันนี้แล้วอันนี้ก็3แล้วก็หลัก นะคะพอหลักแล้วเราก็ไม่เกี่ยวนี่นะ เนี่ยมันก็จะได้มุมพอดีจะให้เห็นนะ นี่นะคะ พอดอกมามันจะเหมือน จะย่นแต่พอไปรีดมันจะเป็นสี่เหลี่ยมพอดีนะคะสี่เหลี่ยมพอดีนะ นะคะบุภาว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะวิธีทำแบบนี้นะอันนี้วิธีทำดอกนะคะ พอรีดแล้วก็จะเรียบ บุภาว่ามันสวยอะ่ะ คือถ้าเป็นสาวนี่ก็แบบ โอ้ชอบมากเลยเนี่ย <laughs> เสื้อตัวนี้นะ ชอบมากเลยเป็นชุดกระโปรงเนี่ยบุภาว่ามันโอเคเลยนะถ้าทำเป็นตัวยาวนะคะตัวยาวใส่กับกางเกงยีนก็สวยนะถ้าไม่ใส่เป็นกระโปรงของนางแบบเขาก็จะ ไอ้นี่ขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่ามันเป็นแขนกระดิ่งพอดีนะคะ ของเขาก็ประมาณเนี้ย2 4 ดอก4นะคะประมาณ4แต่ว่าเขาจะรอบเขาจะน้อยหน่อยเดี๋ยวนะบุภาแบกดูรอบเขาก่อน อันนี้รอบเขา1 2 3 4 5 6อ๋อเขาก็7รอบนะ เขาก็7รอบ 7รอบนะคะตรงที่ตัวนี้มันอะ7รอบ แต่ว่าไหมเขาก็แต่ฝรั่งเขาก็ตัวใหญ่อยู่นะแต่ว่าเขานางแบบเนาะเขาก็ใช้นี่1 2 3 4ความกว้างกับ4ดอก4ดอก7รอบ ไหมก็อาจจะไหมไม่ใช่ไหมพรมไม่ได้ย้วยนะอันนี้ของบุภาย้วยเนี่ยค่ะ สวย แต่ว่าตอนเราถักเป็นดอกๆเสร็จแล้วเป็นดอกแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ไหมมาร้อยก็ได้ค่ะมาร้อย ถ้ามาร้อยมันก็จะเป็น นี่นะคะ เนี่ยเขาร้อยแบบเหมือนตัวเอกอะ ร้อยกลับไปกลับมาเลยค่ะ เนี่ยเห็นรอยไหมคะเห็นรอยไหมคะเนี่ย เขาร้อยกลับไปกลับมา อย่างนี้นะ เนี่ยใช้เข็มร้อยให้มันอยู่ ก็โอเคนะบุภาว่าก็ใช้ได้นะก็สวยนะ เนี่ยค่ะเป็นลายเป็นแบบที่เก๋ๆนะเก๋ๆท่านผู้ชมลองทำกันดูค่ะอันนี้ไม่มีตายตัวหรอกสีเราก็แล้วแต่เราว่าไหมเรามีสีอะไรก็ใส่ลงไป แต่เวลาต่อให้แนวเอียงนะคะแนวเอียงอย่างนี้นะ ต่อให้แนวเอียงขึ้นอย่างนี้นะดอกมันเนี่ยค่ะตรงดอกตรงลายมัน ตอนแรกบุพาต่อเอ้ามันไม่ใช่ <laughs> เอียงเอียงให้ถูกทางเอียงให้ไปแนวเดียวกันค่ะเนี่ยค่ะให้มันแนวขึ้นนะ นะคะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะลองทำกันดู น่ารักน่ารักนะฝากไว้ด้วยค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ